เสริมศักดิ์ยกแนวคิดเขตพื้นที่คุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ต้นแบบทุนทางวัฒนธรรมกับการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางไปเยี่ยมชุมชนชาวมอแกนบ้านทับตะวันบนไร่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงารับฟังชุมชนนำเสนอรูปธรรมความสำเร็จในการขับเคลื่อนเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลตามมติคณะรัฐมนตรี 2 มิถุนายน 2553 โดยโอกาสนี้นะครับนายเสริมศักดิ์พงษ์พานิชได้กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้นำเสนอแนวคิดการกำหนดเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ไว้ในแนวนโยบายฟื้นฟูวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลตามมติคณะรัฐมนตรี 2 มิถุนายน 2553 และแนวนโยบายฟื้นฟูวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงตามมติคณะรัฐมนตรี 3 สิงหาคม 2553 โดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พานิชกล่าวต่อไปนะครับว่ารัฐบาลนี้เห็นความสำคัญของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ผมกำกับการขับเคลื่อนกฎหมายชาติพันธุ์อย่างใกล้ชิดผมมาในวันนี้นอกจากจะร่วมเฉลิมฉลองกับพี่น้องมอแกนทับตะวันบนไร่แล้วผมยังอยากมารับฟังความต้องการของพี่น้องที่อยากจะบอกถึงรัฐบาลให้นำไปขับเคลื่อนแก้ปัญหาของพี่น้องให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีเข้าถึงสิทธิในฐานะที่เป็นพลเมืองไทยอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมทุกคนในประเทศนี้จะต้องเดินหน้าไปด้วยกันและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง รองโฆษกรัฐบาลแจ้งข่าวดีกรมการจัดหางานเปิดรับหญิงไทยทำงานเกาหลีโควต้า 3,188 คนสมัครผ่านออนไลน์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคม 67 โดยนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่ากรมการจัดหางานประกาศรับสมัครทดสอบภาษาเกาหลีและทักษะการทำงานครั้งที่ 14 รอบที่ 2 ประเภทกิจการบริการเพศหญิงเพื่อสมัครไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลีตามระบบการจ้างงานต่างชาติในโรงแรมรีสอร์ทคอนโดมิเนียมที่พักทั่วไปและร้านอาหารเกาหลีโดยในรอบนี้ได้รับโควต้าผู้สอบผ่านจำนวน 3,188 คนสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นต้องเป็นเพศหญิงอายุระหว่าง 18-39 ปีไม่จำกัดวุฒิการศึกษาสายตาไม่บอดสีร่างกายสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงและไม่เป็นโรคที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการทำงานหรือเป็นโรคติดต่อตามที่ทางเกาหลีกำหนด มีความประพฤติดีไม่มีประวัติการกระทำผิดทางอาญาหรือเป็นภัยต่อสังคมและความมั่นคงเป็นบุคคลซึ่งไม่ถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศไม่มีประวัติการถูกเนรเทศเคยถูกปฏิเสธการเข้าสาธารณรัฐเกาหลีหรือเคยกระทำผิดกฎหมายของสาธารณรัฐเกาหลีไม่เคยพำนักอาศัยในสาธารณรัฐเกาหลีด้วยวีซ่า E9 หรือ E10 และต้องไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิดทั้งนี้ผู้ที่อยู่ระหว่างรอสัญญาจ้างงานของประเภทกิจการอุตสาหกรรมการผลิตและกิจการเกษตรและปศุสัตว์สามารถสมัครเข้ารับการทดสอบได้และเมื่อผ่านการทดสอบสามารถรายงานตัวสอบผ่านเข้าระบบกิจการบริการจะได้รับการเสนอชื่อเพื่อรอคัดเลือกจากนายจ้างในลำดับแรก ผู้สนใจสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ toea.doe.go.th ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคม 2517 ตลอด 24 ชั่วโมง